สี่ทีมสุดท้ายแล้วเป็นน้ำจืดครับ
ใช่ครับเริ่มแล้ว อ๋อครึ่งเวลาจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เกมในครึ่งเวลาแรกนี้เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
สกอร์เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่รูปเกมในสนามครับพี่มัด ต้องบอกว่าโอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับ
ใช่ครับ
ยังไงอย่างที่เราเน้นครับ จังหวะห้าสิบห้าสิบครับ
ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ
ถ้าใช่ครับ ถ้าเรามัดระวังได้ก็
เปิดไปลูกนี้ครับยังเก็บบอลลงได้ครับสวยครับแล้วหมุนหนี
แต่ยังจ่ายไม่ได้ครับจังหวะนี้ดูว่ามีเพื่อนเติมมาทางขวาเมื่อสักครู่ครับ แต่ถ้าจ่ายได้นี่อาจจะหลุดเลยครับเฮียบอล ดูครับตัดเข้าในให้ทะลุช่องจังหวะนี้ดูครับยังดูยังมีหลอยครับคุมติดเลยครับเซ็นเตอร์ฮาล์ฟของทางด้าน AT.Game ครับ
แล้วแต่ หลบโอ้
แล้วบอลยังไม่ออกด้วยครับที่สำคัญข้ามฟากมา
เกือบออก
มีสองคนครับจังหวะนี้แม่ไปอาดแล้วเบิ้ลอีกทีหนึ่งบอลยังไม่ออกครับ โอ้โหจังหวะนี้กะจังหวะบอลผิดไปนิดนึงครับ ขึ้นเร็วเลยครับเฮียบอล แต่แล้วล็อกลอดขามาจังหวะนี้ยังวนมาเจอครับ
โอ้ใจคอลูกนี้จะแตะลอดขาไปเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าเกมคู่นี้นี่ใครพลาดนี่ต้องบอกว่าโชคร้ายแล้วครับ แม่เกมมันจริงๆครับ
แล้ว เล่นเร็วขึ้นมาครับทางด้านแม็ก แล้วทำชิ่งหนึ่งสองครับสวยครับจังหวะสุดท้ายยิงลูกนี้ ยังข้ามคานเลยครับ
โอ้เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของเฮียบอลครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวจบจากเกมคู่นี้ครับพี่มัดจะเป็นเกม เอฟ เอ ครับอีกหนึ่งคู่ครับ จะเป็นเกมระหว่างโกลเด้นบอยครับวันนี้จะเจอกับทางด้านคาแมร์ครับ
โอ้ต้องบอก
ยังไง
ต้องบอกว่า
นั่งดูคู่ที่สองกันต่อก็ได้ครับ
สองคู่ที่เหลือนี่สนุกจริงๆครับ
ต้องบอกว่ารอบแปดทีมนี่เหลือแต่ทีมแบบ
บิ๊กบิ๊กนะครับ
ใช่ครับ กว่าจะผ่านมาได้ครับถึงรอบแปดทีมกว่าจะผ่านมานี่ต้องบอกว่าแหมเส้นทางค่อนข้างยาวไกลครับ ตอนนี้เหลือแค่แปดครับอ๋อตอนนี้เหลือหกแล้วครับ
เปิดมาแล้วลูกนี้ยังโหม่ง
อุ้ยแล้วฟาวไปก่อนแล้ว
จังหวะขึ้นกันนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ จังหวะกลางแขนนี่เดี๋ยว โดนหนักไปครับจะ แตกได้ครับเราเปิดไปหน้าประตูลูกนี้
โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจ
ได้เป็นลูกเตะมุมแล้วได้ที่เกมเอาครับ
นี่ครับ ผู้รักษาประตูไม่ไว้ใจครับปัดออกหลังไปดีกว่าครับ ได้เป็นลูกเตะมุมบ้างครับไปที่เกม
นี่
กล้ามจะเป็นคนโยนครับแล้วดูครับมีหลอดครับ
แล้วเรียก หลอดนะครับขยับขึ้นมาครับแล้วโหม่งลูกนี้หุดจังหวะโหม่งก็ดีแล้วครับแต่ติดผู้เล่นกันเองครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่ไปถึงผู้เล่นทางด้านเฮียบอลครับกูเข้ามาสามคนครับ ยังช่วยกันบล็อกไว้ได้ครับแม่ได้หม่งเต็มๆเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ไอทีเกมโดยพี่โย่งครับ เอาแล้วจับบอลไม่ดีแย่งมาได้ครับเฮียบอลจะโต้กลับบ้างครับดูครับ
ไม่ดีครับแต่จังหวะสุดท้ายเสียบอลไปเองครับแล้วตัดมาครับทางด้านเฮียบอล
หลบไปหนึ่งคนครับจังหวะนี้ให้มาตรงกลางจับจังหวะแรกยังยิงไม่ได้ครับโดนประกบติดเลยครับ
ออกแล้วไปเองเลยครับ แล้วดูจังหวะด้วยครับเรามาระวังนิดนึงครับ ยังไงข้ามแดนมาแล้วต้องฟังสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ เป็นกฎกติกาที่ทุกทีมรู้อยู่แล้วครับ เล่นมานี่ต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่าสิบนัดครับ เป็นกฎกติกาที่
ยังไงตั้งแต่
ใช้ร่วมกันครับ
ใช่ครับ
กระโดดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ
จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงขอโทษกันได้ก็ขอโทษกันไปนะครับ
ใช่ครับ
ความหนักจะได้การเบาครับย้ำเสมอครับหลายๆทีมครับ
มันถือ มันถือว่าเป็นสปิริตของนักกีฬาพี่มัด
แล้วลูกนี้เปิดไปนี่ครับพี่นายโยงคนเดียวโมงพยายามจะสะบัดให้เข้ากรอบครับ
โอ้แล้วควิดจังหวะนี้นี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อสักครู่หม่งได้เต็มๆเลยครับแต่ว่า บอลสุดท้ายยังไม่ตรงกรอบครับเฮียบอลดูครับลำเลียงมาตรงกลางแล้วออกมาริมเส้นไม่ถึงอีกครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับกองหน้าตัวเป้าของเฮียบอลครับมีอ้นครับ เดี๋ยว พยายามหาช่องอยู่ครับเนี่ยพยายามทิ้งไปที่ว่างครับแล้ว มีอ้นคอยโฉบซ้ายโฉบขวาครับ
แล้วเด็กลูกนี้ จังหวะสุดท้ายนี่เป็นทางด้านก้ามครับ
แต่ทิ้งออกมายังออกมาได้ครับจังหวะนี้ที่เกมยังคงเป็นบอลทุ่มของเฮียบอลครับ เล่นสั้นๆมาหลอดจังหวะนี้สวยครับกระโดดมาตรงกลางอ้น โดนลุมสองคนยังติดอยู่ครับ แล้วกรรมการเนี่ยเป่าครับ เป็นฝั่ง AT.Game ครับจะได้ตั้งเตะขึ้นมาครับ จะโยนเข้าไปลุ้นอีกครั้งครับแม่จังหวะนี้ติดยังกลับมาได้ครับ AT.Game แล้วแขก ให้ตรงกลางดูว่ามีพื้นที่มีเวลาแล้วยิงติดนิดนึง จังหวะนี้สุดท้ายยังปัดออกไปได้ครับโอ้โหดูว่าแม่จังหวะเมื่อสักครู่ปล่อยให้หลุดมาตรงกลางแล้วมีโอกาสได้ยิงด้วยครับเอทีเกม
ยังไงเกมรับครับต้องอยู่ในบนเส้นครับแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหจังหวะ โหนี่โหนขึ้นไปครับ
นี่ครับบอกแล้วลูกกลางอากาศเป็นจุดเด่นของ AT.Game อีกลูกหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนี่ ต้องระวังให้ดีครับลูกเปิดมุมลูกเซตพีครับ
โอ้ได้ลุ้นทุกจังหวะทางด้าน AT.Game ครับ
ต้องบอกว่าพี่โยงนี่ก็มีโอกาสรอมาแล้วหลายครั้งครับแต่ยังไม่ตรงกรอบครับ เตะมุมให้เฮียบอลยัดเข้าเสาในแม่ลูกนี้หักข้อไปนิดนึงครับเข้าด้านข้างตะข่ายครับ
แล้วข้างสนามครับมีการขยับแล้วครับทางด้านเฮียบอล
แล้ว
เป็นทางด้านนี้ครับอ้นออกครับ ยังไงเดี๋ยวเนี่ยครับเออเปลี่ยนเป็นเสื้อสีดำเลยจะได้มองเห็นกันได้ง่ายครับ
โยนขึ้นหน้ามาลูกนี้ลึกเกินไปครับ แล้วให้มาตรงกลางลูกนี้ยังแตะออกมาทางขวาได้ครับให้ลูกนี้ติดนิดนึง กระโดดมา แม่จะพยายามจะหม่งเข้ากลางลูกนี้แล้วหม่งคืนผู้รักษาประตูรับได้สบายสบายครับ ไม่ดูครับ ลูกโด่งยังสกัดได้หมดครับหลอด
เปิดมาแล้วลูกนี้โอ้โหโมงสะบัด
โอ้ โหดูแล้วจังหวะนี้
ต่อทางด้านนิยม
นี่ครับสวยจังหวะเล่นเร็วครับเปิดให้พี่โย่งครับได้หม่งสะบัดอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่า บอลก็ยังคงไม่ตรงกรอบโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าหัวพี่โย่งยังจูเรด้าไม่ติดครับ แล้วกระโดดเข้าในสวยครับยิงไกลลูกนี้ ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับโอ้โหแต่ว่าสะกิดผู้รักษาประตูนิดนึงครับ
เป็นลูกเตะมุมครับ
ได้
ตอนนี้นี่แลกกันเลยครับ มีโอกาสด้วยกันทั้งสองทีมเลยครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เฮียบอลก็หันมาเน้นลูกโด่งบ้างครับแล้วจังหวะนี้บอลลอยเข้ามืออ้าวแล้ว
แล้วรับโอ้โหลูกนี้ก็เฉาะ
โอ้เกือบไปโอ้เกือบจะโดนประตูที่สองแล้วครับทีเกมเมื่อสักครู่นี่บอลเหมือนไม่มีอะไรครับผู้รักษาประตูบอลลอยแล้วรับไม่อยู่ว่าจังหวะแรก
โอ้
ไปเข้าทางของเฮียบอลแม่ยิงสวนจังหวะนี้โชคยังดีครับบอลไม่ตรงต่อกดดันต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้กลับมาที่เสาสองอ้าวแล้วโดนพี่โย่งฉกไม่ได้ครับจังหวะนี้อ้าวแล้ว กรรมการนี่ครับบอกว่ามีการสะกิดกันนิดนึงครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะของ AT.Game ครับ
แล้วจะโยนใส่เข้าไปแล้วครับจะไปลุ้นในลูกกลางอากาศครับ
จะเป็นแขกครับเอาไม่ใช่ครับเป็นน่าจะเป็นหลอดครับจังหวะนี้โยนขึ้นหน้ามาบอลลึกเกินไปอีกครับ
ก็ข้ามคานนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเสมอกันในเกมครับจะโดนจุดโทษครับทันทีครับจะไม่มีการต่อเวลาครับ จะเอาผู้เล่นที่อยู่ในสนามเท่านั้นครับเจ็ดคนเนี่ยครับ
รถแทงมาทางด้านซ้ายลูกนี้ยังไม่ยิงครับไม่ยิงทีหนึ่งแม่จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับเฮียบอลนี่สวนมาไม่กี่จังหวะถึงหน้าประตูแล้วมีโอกาสได้ยิงด้วยเมื่อสักครู่ ยังจบไม่ได้ครับ
เวลานี่ เวลานี่เหลือประมาณสักสิบนาทีครับครึ่งเวลาหลังครับ
ต้องบอกว่าผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังมาแล้วครับ
เปิดไปซ้ายตามเก็บได้ทางนั้นแม็กหลอกหนึ่งทีครับ แล้วขวานี่ ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาครับ สวยครับแทงจะให้ขวา
จังหวะสองยังคงเก็บได้ครับเฮียบอลหยอดมาแล้วก็ผู้สาประตูรับกระเฉาะ
แล้ว
จังหวะแรกเอาแล้วเตะออกมาลูกนี้ไม่ให้ออกด้วยครับเฮียบอล
โอ้จังหวะสุดท้ายนี่เคลียร์ไปนู่นเลยครับ
แต่ต้องบอกว่าล็อกบอลห่างตัวไปนิดหนึ่งนะจังหวะนี้ มีหลอดเข้ามาซ้อนครับต้องใช้ผู้เล่นถึงสองคนครับ AT.Game แต่เฮียบอลนี่ต้องบอกว่าโดยเฉพาะปีกซ้ายครับ แม่คล่องแคล่วว่องไวจริงๆครับ จะหยุดแต่ละครั้ง
แล้วลูกนี้โอ้โหเกือบขาดไปครับ เราตัดมาได้ AT.Game ตั้งแล้วยิงติดบล็อกครับลูกนี้ จังหวะนี่ช้าเลยครับหมด
ตุลเก้ามีอาการบาดเจ็บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงครับมีอาการบาดเจ็บแล้วครับ
เมื่อสักครู่น่าจะมีการสะกิดกันนะครับนี่ครับมองที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับ
มองที่บอลพยายามจะวิ่งเข้าหาบอลด้วยกันทั้งคู่ครับ
ข้างสนามมาน้ำให้ได้ครับ AT.Game เนี่ยไม่ได้ตั้งใจครับเมื่อสักครู่เนี่ยมองที่บอลครับพยายามจะเล่นแต่ว่า
บอลมันสปรินครับตรงนี้ เดี๋ยวดูต้องดูเพื่อนก่อนครับ
เรื่องความปลอดภัยครับต้องบอกว่าทางเราค่อนข้างเน้นอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะมีจังหวะที่ผู้เล่นบาดเจ็บครับ
ยังไงจังหวะเข้าบอลต้องระมัดระวังด้วยกันทั้งคู่ครับ ถ้าผิดจังหวะจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับ
ใช่ครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยจังหวะไหนอันตรายก็ยังไงผ่อนกันได้ก็ผ่อนกันนิดนึงครับ นี่ครับทุ่มคืนกลับมาให้ครับเฮียบอลนี่ครับมีสปิริตครับ ต้องบอกว่านี่มันไม่มีอยู่ในกฎกติกาครับแต่ว่ามีอยู่ในนักกีฬาครับ
แล้วเปิดมาลูกนี้ โอ้โห แล้วเล่นกันสั้นๆต้องระมัดระวังแล้วโอ้โหนี่ครับ
โอ้โหจังหวะนี้ให้ที่ค่อนข้างเสี่ยงเลยครับหลอด โอ้จังหวะวิ่งเข้ามาโฉบของเฮียบอลครับแล้วเตะมุมจังหวะนี้เล่นสั้นเลยครับ
แล้วเล่นสั้นเลยครับนะเฮียบอลยิงลูกนี้
ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ หลอด
แล้วเปิดไม่ดีอีกแล้วครับลูกนี้
นี่ครับให้ไม่ดี ออกมาซ้ายสุดครับ
ตั้งที่เอส โยกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เซฟได้แล้วผู้รักษาประตู
โอ้โหนี่ช่วยไว้หลายครั้งแล้วครับผู้รักษาประตูของ AT.Game ครับ ยังไม่เสียประตูที่สองครับ ผู้กองหลังของ AT.Game ครับให้บอลพลาดสองครั้งติดต่อกันเกือบจะเสียประตูทั้งสองครั้งครับแต่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ ให้มาตรงกลางเก็บบอลได้ด้วยครับเฮียบอลแล้วจังหวะนี้ดูว่าบอล จังหวะสองหมุนขึ้นหน้ามาแม่ยังไม่ผ่านครับ
หางติดครับลูกนี้
แล้วหลอดโมงตั้งขึ้นหน้ามาโอ้โหแล้วเติมขึ้นมาเองครับหลอด
สวยครับ ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงครับนี่ลงเรียบร้อยโอ้โห
ยิงโอ้โห
ลูกนี้ต้องบอกว่าเฉียบคมจริงๆครับ
นี่ต้องบอกว่าโอ้โหหัวจิตหัวใจครับแม่ล็อกด้วยขวาครับ ล็อกแล้วล็อกอีกสองจังหวะครับโอ้โหล็อกจนเฮียบอลเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าหลังหักเลยครับแล้วยิงด้วยซ้ายเสียบมุมครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ขึ้นนำอีกครั้งครับ AT.Game เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้วันนี้ขึ้นนำสองครั้งครับต้องมาดูครับ จะรักษาสกอร์ที่ขึ้นนำได้หรือเปล่าครับ
โอ้แล้วเฮียบอลนี่ก็มีการแก้เกมมาแล้วด้วยครับดูครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหนึ่งตำแหน่งครับ
ตัดมาครับลูกนี้
บอลน่าจะออกมาแล้วครับจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มครับเฮียบอลโอ้แล้วเวลาเหลือห้านาทีกว่าๆครับตอนนี้เฮียบอลนี่ต้องหันมาเปิดเกมรุกแล้วครับเวลาที่เหลืออยู่ครับ
ข้ามแล้วกระโดดขึ้นมาจังหวะสุดท้ายนี่หม่งทิ้งไปก่อนแล้วนะ AT.Game
ได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับเฮียบอลตอนนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับล็อกเข้าในมาแล้ว
แล้วล็อกลูกนี้
โอ้ให้ไม่ดีครับแล้วจังหวะนี้บังอยู่
จังหวะลูกนี้สวยครับ
มาสามคนครับ
เข้าซ้ายอีกทีครับแล้ว ดีดโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
ดูครับพี่โยนี่รอจังหวะอย่างใจเย็นครับแบบรอจนเพื่อนเติมมีช่องแล้วจังหวะนี้ให้มาตรงกลางนี่ต้องบอกว่าสะกิดไม่โดนเองครับจังหวะสุดท้ายไม่ได้ประตูที่สามครับ
จังหวะนี้นี่ประสบการณ์ล้วนๆครับ
ใช่ครับแม่รอจังหวะอย่างใจเย็นต้องชมแล้วได้บอลอีกครั้งหนึ่งดูครับจังหวะนี้บังอยู่
ฝังอีกแล้วครับลูกโอ้โหแล้วโดนเข้าประกบครับลูกนี้
ได้เป็นลูกทุ่มครับ
ได้เป็น ลงทุ่มครับ เนี่ยจังหวะครองบอลนี่เรียกจังหวะฟาวได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
แต่ลูกนี้เป็นลูกทุ่มครับ
ต้องบอกว่าพี่โยงนี่เป็นคนที่ครองบอลค่อนข้างเหนียวอีกคนครับ แต่จังหวะนี้ชมไม่ได้เลยครับ เฮียบอลจะได้ทุ่มบ้างครับ ให้ตรงกลางแล้วต่อมาจังหวะนี้ดูครับยืนกันใกล้ไปนิดนึงครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเกือบไปครับลูกนี้ปลายสตั๊ดเลยครับ
ให้ลูกนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับ โดนเพรสซิ่งตั้งแต่แดนหน้าเลยครับเฮียบอลออกบอลกันค่อนข้างลำบากครับ
ไปกันด้านซ้ายทางด้านเอสครับลูกนี้
โอ้แล้วให้ตรงกลางไม่ได้ครับติดแล้วสวนมาสามคนยิงเองแล้วเรียบร้อยเลยครับ
ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหดูว่าจังหวะนี้นี่ไปเสียบอลจากทางด้านซ้ายครับเมื่อสักครู่ เอสจ่ายติดแล้วนี่ครับโดนก้างครับโผล่มาตรงกลางมายิงลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดได้นิดนึงครับปลายมือครับบอลวิถียังตรงกรอบแล้วเข้าไปเลยครับ
ทางสนามเนี่ยขยับอีกตำแหน่งแล้วทางด้านเฮียบอลครับ เป็นผู้เล่นคนที่สามมาเปลี่ยนครั้งที่สามของเกมนี้ครับ
ก็มีเอาจนได้เลยครับ AT.Game แม่จากตอนแรกครับมีโอกาสจะได้ประตูที่สามครับ
มา
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังมีเวลาครับสำหรับเฮียบอล
ขวา แล้วหมุนหนี จังหวะนี่แกมาได้สวยครับ
สองคนแล้วเปิดมาทางด้านซ้ายตวัดกลับมาตรงกลางยังโดนหม่งทิ้งออกมาครับ แม่แล้วจังหวะสอง
โอ้โหยิง
โอ้เป็นกล้าครับไปหมุนนิดหนึ่งครับนี่ครับเสียเป็นลูกฟรีคิกให้กับเฮียบอลเอาแล้วครับมีโอกาสบ้างครับ ประตูนี้สำคัญครับถ้าได้มานี่เวลายังเหลืออีกครับ โอ้ต้องพยายามได้ประตูที่สองให้เร็วครับเฮียบอล เพื่อไปลุ้นต่อในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับเหลือสามนาทีเศษๆเท่านั้นครับจังหวะนี้วิ่งมาปั่น ฉลับแล้วได้เป็นลูกเตะมุมครับกดดันต่อจากลูกฟรีคิกเมื่อสักครู่ เอาแล้วเตะติดจังหวะนี้นี่ครับตอนนี้นี่สกัดทิ้งออกมาอย่างเดียวแล้วครับ AT.Game ลงไปรับกันทั้งทีมแล้วครับตอนนี้ แต่แล้วหลอกสวยครับจังหวะนี้ขึ้นมาตรงกลาง
โอ้สวยจริงครับ อีกทีครับ
ให้มาขวาสุดเบิ้ลมาแล้วบ่งต่อลูกนี้จับบอลไม่อยู่ครับโอ้โหดูครับ
จังหวะนี้นิดๆหน่อยๆครับวันนี้
โอ้ โอ้ยังขาดขาดกันเกินอยู่ครับพี่บอลในเนี่ยในโดยเฉพาะในแดนหน้าครับโยนมาตรงกลางลูกนี้ไม่ถึงแล้วครับ
แล้วก็
แล้วเก็บได้หลอดหัวตูมเดียวออกข้างไปเลยครับ แล้วให้ผู้รักษาประตูออกมาทุ่มเองนะครับเฮียบอลดูครับตอนนี้ช่วยกันเล่นเต็มที่แล้วครับแล้วหลอกขึ้นหน้ามาให้มาตรงกลาง
สวยครับ พลิกมาลูกนี้แหมบอลไม่เกี่ยวติดขา แล้วอู่ทางด้านขวานี่เรียกอยู่ครับ
โอ้ ดูครับมีพี่โยงว่างอยู่ทางขวาเมื่อสักครู่ไม่เลือกจ่ายครับ แล้วให้น้ำหนักขาดไปนิดนึง โอ้เวลาเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆตอนนี้เฮียบอลต้องเร่งแล้วครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ โดยเฉพาะต้องการประตูที่สองขึ้นมาให้เร็วที่สุดครับแล้วให้มา
แล้วสวยลูกนี้แต่ออกขวาอีกทีครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยครับ
ครับนี่ครับบอก
สไลด์ครับ
เราประชาสัมพันธ์กันทุกวันครับเรื่องกฎกติกาการสไลด์ครับไม่อนุญาตครับ
ใช่ครับ
โอ้ยได้รับใบเหลืองใบจังหวะนี้เสียฟรีคิกครับ
เขี่ยมาแล้วยิงซ้ายลูกนี้
บอลตกแต่ว่ายังไม่ผ่านผู้เล่นของ AT.Game ครับ
ใช่ยังติดบล็อกอยู่ครับ
ขึ้นมาจังหวะนี้พยายามจะยิงกลับไปแม่ลูกนี้บอลโดนหลังเท้าแล้วออกหลังไปเองครับ โอ้เวลายังพอมีครับสำหรับเฮียบอลครับ แม่ตอนนี้ต้องการประตูที่สองให้เร็วที่สุดแล้วครับ
โยนมาโอ้แม่นจริงๆครับลูกนี้เกี่ยวบอลลงครับแล้วซ้ายยิงโอ้โหคิดนานไปหน่อยครับ
โอ้โหดูครับ โอ้ต้องบอกว่ามีเพื่อนอยู่ทางขวามีก้ามรออยู่ว่าจังหวะนี้เลือกยิงด้วยซ้ายเองครับ
จับบอลลงมีเวลาคิดนานจริงๆครับสองสามวิเลยครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้าจับบอลมาสักครู่ โอ้หายากจริงๆนะพี่โยง
เกี่ยวมาจากบนฟ้าเลยครับ เดี๋ยวหน้าประตูเนี่ย
โอ้แล้วบุกขึ้นมาสามต่อสองจังหวะนี้
โอ้โห
แล้วล็อกหลบผู้รักษาประตูไปโอ้โหดูแล้วแม่ใจเย็นจริงๆครับ
โอ้ครึ่งเวลาหลังนี่ นะครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายครับได้ประตูเพิ่มครับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้ต้องชมคนที่ส่งมาให้เลยครับผ่านบอลเมื่อสักครู่ครับโอ้โหต้องบอกว่าหลุดเดี่ยวเลยครับ แล้วไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูล็อกหลบออกซ้ายแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับครึ่งเวลาหลังจะทดเวลาไว้สองนาทีครับ
โอ้โหลูกนี้เตะออกหลังเลยครับ แรงยังดีอยู่ครับ
ยังได้อยู่ครับเฮียบอลโยนขึ้นมาลูกนี้แต่จังหวะแรก โอ้โหดูแล้วแม่ต้องบอกว่าวันนี้ครับเฮียบอลแม่จังหวะลุกของพวกเขา จังหวะสุดท้ายจะไปตายกันหน้าประตูครับ
ใช่ครับ ปกตินี่จะเป็นจังหวะทีเด่นของพวกเขาเลยครับจังหวะเกมรุกเนี้ย
เปิดข้ามฟากมาด้านซ้ายบ้างครับ
ดึงมาลูกนี้แล้วเสียแล้วครับโอ้โหต้องบอกขยันจริงๆครับแย่งมาจากเท้าเลยครับ
โอ้โห โอ้ยิงเองเลยครับจังหวะนี้แม่มีก้าวหลุดเดี่ยวอยู่ทางซ้ายไม่ส่งครับโอ้เลือกยิงเองแล้วไม่ตรงกรอบครับแม่ได้ ชวดโอกาสได้ประตูที่ห้าครับจังหวะนี้ผ่านมาสวยครับแล้วล็อกลอดขามามีสองคน
แต่
จังหวะจะหลบแม่ยังโดนซ้อนอยู่แล้วเตะทิ้งออกมาไม่ตรงกรอบครับ แต่ถ้าตรงกรอบนี่ได้ลุ้นเหมือนกันครับผู้รักษาประตูออกมาค่อนข้างไกลครับ โอ้ตอนนี้ต้องรีบเล่นแล้วครับเฮียบอล อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้มาไปก่อนแล้วจังหวะนี้
สำหรับคู่ต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างโกลเด้นบอยกับทีมคาแบร์ครับ ยังไงมาถึงสนามนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับ
โอ้ยแล้วโต้มาจังหวะนี้ก้าวหลุดมาจะ
กลางหลุดแล้วยิง
โอ้โหดูว่าเลือกยิงด้วยซ้ายครับถ้ายิงด้วยขวาจังหวะนี้มุมค่อนข้างเปิดครับแล้วมีเพื่อนเติมมาด้วยครับ
เนี่ยครับในรูปแบบที่ต้องเฮียบอลต้องบุกอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นหลังมันจะโล่งครับ
ใช่แล้วเกมมันค่อนข้างบังคับให้เฮียบอลต้อง
แล้วตะวันโอ้โห
แต่จังหวะนี้พยายาม
ตะวันวอลเล่ โอ้เจอทั้งสองทีมแล้วกลางสนามเลยครับ
ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ
เนี่ยครับจังหวะอาจจะกระทบกระทั่งกันครับ
ใช่ครับบางครั้งบางที
จบแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
ต้องบอกว่าเกมนี้นี่สู้กันต้องบอกว่าสู้กันในกฎกติกาจริงๆนะพี่มัด
ใช่ครับ
โอ้จังหวะหนักเบาในเกมนี่ไม่ได้ตั้งใจกันทั้งสองฝ่ายอะจบเกมก็ขอโทษขอโพยครับเป็นพี่เป็นน้องกันครับน่ะ
ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับทั้งเฮียบอลและทางด้าน
ใช่ครับ
AT.Game ครับ
ใช่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้ง
เนี่ยครับ
AT.Game แล้วก็เฮียบอลด้วยครับ
ทำให้คู่การแข่งขันวันนี้ครับมันสนุกจริงๆครับ
คู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่าง